สวัสดีจ้า มาเจอกันกับยายท่งหลงทางเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายท่งสิมาเฮ็ดหยังวะติ สิพาพี่น้องมากินข้าวกับหมกปลาซิวจ้า
แม่
จ้า
หนูทำนาฬิกาเสร็จก่อน
ครับ
นาฬิกาของแม่
ครับ ครับ พูดกับหลานหน่อยนำเด้อพี่น้อง ครับ ยายท่งสิพามากินข้าวกับหมกปลาซิวจ้ะพี่น้อง มาจ้า
แม่พูดนะ
จ้า มาหวัดดีครับกับแม่ก่อนเลยเบสซี่
แม่
ครับ นี่จ้าพี่น้อง หมกปลาซิวอ่าว สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว สวัสดีครับแล้วค่อยไปเล่น นี่จ้าพี่น้อง หน้าตาหมกปลาซิวมื้อเช้าเนาะ จ้าพี่น้อง
แม่
ค่ะ
2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ครับ เล่นได้ลูก หมกปลาซิวพี่น้อง
พอ 2 ชั่วโมงเฮ้ย ทำการบ้าน
ครับ
หนู
หนูทำเสร็จหรือยังการบ้าน
บอ หนูทำยังไม่เสร็จ หนูทำไม่ไหว
หนูทำไมล่ะลูก
ก็เล็กหลานมันแล้ว
ขออ้างจ้ะพี่น้อง เบสซี่ขี้เกียจทำ นี่จ้า หมกปลาซิวจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มากินกับยายท่ง หมกปลาซิวอ่าวจ้ะพี่น้อง มันสิแซ่บบ่ มาจ้ะ มา แซ่บอยู่ดอก ยายท่งว่ามันหอมๆ นี่จ้ะ หอมผักกะแยงพี่น้อง ใส่ผักกะแยงนำจ้ะ ขมิ้น ผักกะแยง พริกบ่ได้ตำใส่เด้อจ้ะ ใส่ลูกโดดเอา แซ่บจ้ะพี่น้อง ส้มๆ นำใบมะขามอ่อน มาจ้ะพี่น้อง มากินกับยายท่ง ผักมีหยังแหน่ ผักแก้มกับผักกาดขาวน้อยคือเก่าล่ะจ้ะ ผักในสวนเนาะ เอาถั่วฝักยาวจ้ะ มาจ้ะ ข้าวเจ้าจ้ะ ยายท่งไปนึ่งข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้ มาจ้ะพี่น้องมา บักมี่บักขนุนจ้ะพี่น้อง สวัสดีครับกับแม่ก่อน
ขนุน
เออ สวัสดีครับก่อน อ่ะ คนเก่งต้องสวัสดีครับ ลูกเด็กดี
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
พูดเพราะๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบสซี่ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวจะการบ้านไม่เสร็จ หนูจะไม่ไหว
ทำไม่ไหว
หนูไม่ขี้เกียจหรอก หนูหมายความว่า หนูทำไม่ไหว
จ้า หนูไม่ได้ขี้เกียจ หนูหมายความว่าหนูทำไม่ไหว
ใช่
เพราะอะไร
เพราะว่าเมื่อย เมื่อย หนูไม่ไปโรงเรียน หนูอยู่ในบ้าน
ครับ
อยู่ในบ้านแม่แล้วก็มีฝนตกก็ไม่ฝนตก
อ่ะ
พอไม่ตกเลยแม่
หนูปิดพัดลมหรือยัง
ยัง
หนูไปปิดพัดลมหน่อยลูกป่ะ <laughs> อร่อยครับ
เอามา
แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่เอาไม่เอาลูกไปปิดพัดลมก่อน
แม่
เดินไปปิดพัดลมก่อนเร็ว จังไหนก็อย่าลืมนะจ๊ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะครับ น้ำพริกจ้ะ น้ำพริกจิ้มหมกปลาอุหมกปลา ยายท่ง หมกแบบหนึ่งเอาเด้อจ้ะเด้อบ่ได้หมกแบบ อันนี้ได้นี่หมกอูอูในซึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้หมกแบบ แห้ง บ่ได้หมกแบบไอ้ไปย่างเตาจ้ะไม่เอาไม่เล่นไม่เดียว เอามาเอาเก็บ ไปปิดพัดลมก่อนเดินไปปิดพัดลมก่อน ให้เฮ็ดการบ้านจ้ะ หาเรื่อง ว่าเฮ็ดบ่ไหว ไม่ได้ขี้เกียจแต่เบสซี่ทำไม่ไหว <laughs> โรงเรียนหยุดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โรงเรียนหยุดโควิดจ้ะพี่น้อง เบสซี่ก็เลยได้อยู่กับแม่เนี่ย ปิดพัดลมยังลูก
เดี๋ยวแล้ว
จ้ะพี่น้อง
อันนี้มันนานนะ นาฬิกาหนูอ่ะ
ครับเอานั่งดีๆ ไข่เจียวเบสซี่จ้ะ
นาฬิกาใหม่อย่างมันใกล้ จะกินข้าว
ครับ
ไปซะ
ใบผักอีเลิศบ้านๆเนาะพี่น้อง อีเลิศน้อย
หลัง หลังนั่นจ้ะ ข้างหน้า
กินขนมไหม
มากินเถอะอ่ะ
ไปเล่นข้างนอกไป
ไม่
หอมผักกระแยงพี่น้อง
เอา ฉันต้องไม่รู้แล้ว
ผักกระแยง ใบอีตูเหล้าใบบักกูด ตะไคร้ ใบมะขามอ่อน น้ำปลาแดก <laughs> แซ่บพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยายท่งด้วยจ้ะเด้อ กดสำคัญยายบุรต้น ซับสไครบ์ให้ยายนะ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วย <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ทุกท่านเนาะ จ้าพี่น้อง ตัวใหญ่ปะ จ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ พริกจ้ะ ลูกโดด จ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะจ๊ะเด้อ อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากนะจ๊ะ ลองยายท่งหลงทางนะจ๊ะ บ๊ายบาย